สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟมวกเหล็กนะครับ พามาชมนะครับ เป็น หลุมฝังศพของ เป็นเรียกว่าน่าจะเป็น ลูกของอดีตนายช่างของกรมรถไฟหลวงนะฮะ สมัยที่มีการก่อสร้างเส้นทางรถไฟสาย กรุงเทพโคราชนะฮะ ก็เป็น สถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้นะครับ แล้วก็ เป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะ เพราะในสมัยก่อนเนี่ยการก่อสร้างเส้นทางรถไฟก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะ มีอุปสรรคเยอะ แล้วก็เป็นงานที่ท้าทายนะ การเปิดป่าหรือว่า ก่อสร้างทางรถไฟเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ป่าเนี่ย ค่อนข้างที่จะอันตรายแล้วก็ เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็สิงสาราสัตว์ต่างๆ โดยเฉพาะไข้ป่านะฮะไข้ป่านี่เป็นโรคที่ถือว่าน่ากลัวในสมัยนั้น เพราะว่ามันไม่มียารักษาแล้วก็ ถ้าใคร ติดไข้ป่าเนี่ยก็โอกาสเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างสูง แล้วก็ ทั้งคนงานอะไรต่างๆเนี่ยก็เสียชีวิตจากการก่อสร้างทางรถไฟนี่เยอะมากนะ แต่ว่าสำหรับหลุมฝังศพของ ลูกชายของนายช่างกรมรถไฟเนี่ยเพราะว่าอาจจะเป็นบุคคลสำคัญนะครับ เกี่ยวกับใน กิจการรถไฟนะก็เลยมีการก่อเป็น หลุมฝังศพ แล้วก็ทำเป็นแท่นแบบนี้นะฮะเป็นไม้กางเขน เพื่อเป็นการให้เกียรติผู้เสียชีวิตนะครับ เพราะว่าเป็นบุคคลสำคัญนะครับของกิจการรถไฟด้วย แล้วก็ มีคนคำถามว่าทำไมไม่ส่งกลับประเทศเพราะสมัยนั้นการส่งร่างหรือว่าศพผู้เสียชีวิตกลับประเทศเนี่ยเป็นอะไรที่ ลำบากมากนะ เพราะว่ายังไม่มีเรื่องของการ เก็บรักษาศพนะฮะสมัยก่อน คือเสียชีวิตที่ไหนก็ฝังไว้ที่นั่น แล้วก็จะ ถ้าเป็นบุคคลสำคัญก็จะทำลักษณะแบบนี้ฮะเป็นหลุมฝังศพ แล้วก็มีการ จารึกนะครับเป็น ชื่อเอาไว้นะฮะ ที่ นะครับเนี่ยฮะในนี้ก็บอกไว้ชัดเจนนะว่า เขามาจากประเทศเดนมาร์กนะครับ เป็น ผู้ซึ่งมาจากประเทศเดนมาร์กนะฮะชื่อ Rahbek นะครับ เกิดที่เดนมาร์กแล้วก็เสียชีวิต ในปี 1897 นะครับ อายุแค่ประมาณ 10นะ18 19 ปีเองนะครับ 19 ปี เสียชีวิตที่มวกเหล็กนะฮะก็ชัดเจนนะครับ ก็เป็นการ แสดงความ เรียกว่า ระลึกถึงผู้เสียชีวิตนะครับ นี่ก็เป็น เรื่องราวของ ความเป็นมาของเส้นทางรถไฟสายนี้นะครับ เดนมาร์กนี้ก็มีวิศวกรชาวเดนมาร์กนะครับ ที่มาก่อสร้างทางรถไฟเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับ